โอเค ในที่สุดข้อมูลอัปเดตใหม่ก็เพิ่งมาถึงมันตะกี้นี้เลย ยังไงเราก็จะมาดูพร้อมกันเลยว่ามีอะไรใหม่บ้าง อย่างแรกก็จะเป็นรูปรถใหม่ อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นรถอะไร แต่ดูจากยี่ห้อในเกมแล้วเป็นกอตตี้ก็จะเป็นแนวเฟอร์รารี่อะไรอย่างเงี้ย สวยดี โอเค เท่ ยังไม่รู้ชื่อนะว่ามันคืออะไร แต่หลักๆก็มีข้อมูลหลายอย่างและ อันนี้เขาพาดหัวไปเลยว่า มีคนที่เราคุ้นเคยจากเมือง Liberty City กลับมาให้เราได้เจอหน้ากันอีกรอบหนึ่ง พร้อมกับโหมดแข่งใหม่ อันนี้ยังไม่รู้ว่ามันเป็นแบบ น่าจะเป็นอยู่ในธุรกิจใหม่ไอ้ที่เราจะมาคุยกันนะ ก็คือเป็นโหมด Drift Races เป็นแข่งแบบ Drift เหรอ จะเหมือนโตเกียว Drift ไหม อันนี้ก็ไม่รู้ ต่อมาก็จะเป็นสัตว์ป่า เดี๋ยวจะมาคุยกันอีกทีนะ อันนี้มันดูพาดหัวกันก่อน แล้วก็จะมี Festive Surprises อันนี้จะเป็นเทศกาล น่าจะเป็นเทศกาลคริสต์มาสในเดือนธันวาคมนี่แหละ ก็ไม่มีอะไรแปลกนะ แล้วก็อื่นๆ มาดูกันเลย อย่างแรกที่เขาโฆษณากันเนาะเป็นธุรกิจส่งรถแบบใหม่นะ เท่าที่ผมอ่านแล้วผมทำความเข้าใจ แต่ยังไม่รู้นะว่ามันจะเหมือนธุรกิจส่งรถหรือเปล่า แต่โดยรวมเนี่ย โดยภาพรวม เขาบอกว่าถ้าเราไปขโมยยานพาหนะสุดหรู แล้วก็เอามาจอดในเหมือนกับเป็นอู่เถื่อนอะไรอย่างเงี้ย มันก็ฟังดูส่งรถนะสำหรับผม แต่ดูแล้วอันเนี้ยน่าจะเป็นชื่อธุรกิจหรือว่าเป็นสถานที่ตั้งของธุรกิจนี้ Illicit Salvage Yard นั่นแหละ ผมก็ไม่เก่งอังกฤษขนาดนั้น แต่หลักๆ อันนี้เป็นสัตว์ป่าในเกมถ้าใครเคยเล่นโหมดออฟไลน์เนี่ย พวกกวาง พวกเสือคูก้าอะไรเงี้ย มันจะกลับมาบนโหมดออนไลน์ จริงๆมันไม่เคยมีหรอกโหมดออนไลน์ มีแค่โหมดออฟไลน์นะ แต่นี่เขาจะ add มาให้เฉพาะคนที่เล่นบน Next Gen Console เท่านั้นว่ะก็จะเป็น PS5 แล้วก็ Series X กับ S มีแค่นั้น ยังไม่เห็นบอกว่าจะลงไอ้แพลตฟอร์มอื่นไหมอย่างเช่น PC อย่างเงี้ย พองั้นก็แม่งชาว PC ก็อดกันไปอีกตามเคย ต่อมานี้ก็จะพูดถึงตัวธุรกิจใหม่นี่ ดูแล้วน่าจะเป็นธุรกิจใหม่นะเขายังไม่ confirm แต่แหมมันก็เห็นภาพได้ชัดอยู่เหมือนกัน ก็เขาบอกว่าการขโมยจะกลับมาอีกครั้งหนึ่ง อันนี้ก็เท่าที่ผมอ่านนะก็คือให้เราเนี่ยไปขโมยมา แล้วก็ stripping นี่เหมือนกับเป็นถอดใหม่ก็น่าจะเป็นการแต่งรถใหม่ ไปขโมยรถมาแต่งรถใหม่ แล้วก็เอาไปขายใหม่เนี่ยฟังดูคุ้นๆไหมธุรกิจส่งรถชัดๆ เขาบอกว่าเป็นเหมือนกับรถที่มีคนต้องการเยอะ เป็นยานพาหนะที่มีคนต้องการเยอะก็ใช้คำว่า vehicle ก็น่าจะแบบอาจจะมีอย่างอื่นที่ไม่ใช่รถอย่างอื่นที่ไม่ใช่รถก็เป็นได้ อันนี้ไม่รู้ ก็นั่นแหละ โดยรวมส่วนไอ้คนที่บอกว่า ไอ มาจากเมือง Liberty City คนนั้นนะก็คือยูซุฟเอเมียอันนี้ผมไม่เคยเล่นภาค 4 มาก่อน ผมก็ไม่รู้นะ ไม่รู้มันอยู่ในภาค 3ป่าวะยูซุฟเอเมียไม่แน่ใจ เพราะว่าภาค 3 กับภาค 4 เป็น Liberty City นะ แล้วก็บอกว่าเราจะมีที่หลบภัยหรือว่าเป็นฐานทัพลับในการทำธุรกิจนี้นั่นก็คือ Race Auto Parts ก็จะเป็นสถานที่ที่เราสามารถซื้อได้ จะเป็นเหมือนกับว่า โรงเก็บขยะ Salvage Yard เนี่ยจะเป็นโรงเหมือนกับว่าย่อยขยะอะไรอย่างนี้ รู้สึกว่าจะเป็นอันนี้ในจะเป็นที่นี่แหละในภาพ ก็เป็นสถานที่ ในโรงขยะเลยนี่หว่า เขาบอกว่าไอสถานที่เนี้ยไอโรงเก็บขยะเนี่ย เราสามารถที่จะขาย เขาบอกว่า ขาย sell best of the best อาจจะเป็นขายรถที่เราไปขโมยมามั้งให้กับยูซุฟนี้ หรือจะเอารถมาแบบขายแยกส่วน ขายเป็นชิ้นส่วนอะไรอย่างนี้ กับไอ้ยูซุฟนี้คนได้ ไม่แน่ใจว่ามันคืออะไร งงมากว่ามันคืออะไร เดี๋ยวตอนธุรกิจออกมานี่ เดี๋ยวมันน่าจะอธิบายเอง เดี๋ยวเราก็รู้เองนะ ก็หลักๆเนี่ยขายเพื่อแลกเงินนั่นแหละ ก็น่าสนใจนะว่าธุรกิจนี้มันบอกว่าจะย่อยรถขายได้ไหมขายแค่ยางอย่างเดียวอะไรอย่างนี้เหรอ ก็ต้องรอดู ส่วนไอ้การแข่งรถ drift แบบใหม่อันนี้ โดยรวมที่ผมอ่านก็คือ มันจะให้เราเนี่ยเข้าไปแต่งรถใน LS Car Meet ใช่ไหมจะมี modification จะเป็น modification หรือการแต่งรถแบบใหม่ที่เหมือนกับการ drift แล้วก็จะมีแค่ยานพาหนะบางคันที่สามารถแต่งได้เนี่ยละเราคงใช้ Vigilante หรือว่าพวก Lunar 2000 อะไรไปแต่งมันคงไม่ค่อยได้อะไรอย่างนี้ แต่ก็ ยังไม่รู้ว่ามันจะเป็นการแข่งแบบไหน เขาบอกว่ามันเป็นการแข่งใน free mode งั้นเหรอ ผมก็ เอ๊ะ มันจะเป็นยังไงวะ ยิ่งอ่านก็ยิ่งงง ก็ลองรอดูอีกทีนึง คงจะไม่ใช่ Adversary Mode อะไรอย่างนี้ละมั้ง ไม่รู้นะ ส่วนต่อมานี่จะเป็นการเปลี่ยนแปลงเพิ่มเติมแบบเป็น Quality of Life ไม่ได้มี Impact อะไรเยอะ แต่ก็ไม่ได้กากเลยนะแต่ละอย่าง อย่างแรกก็ที่เขาบอกไปแล้วก็คือสัตว์ป่าเนี่ย Wildlife เป็นพวกสัตว์ป่า แต่มันจะมาในพวก Next Gen Console นะ PC ก็อดไปก่อน ต่อมานี้สำหรับ Paywall อีกแล้วโดน Paywall แล้วนี่จะเป็นสำหรับคนที่สมัคร GTA Plus นะก็จะสามารถ เข้าไปใช้งาน เขาบอกว่าเป็น Vinewood Car Club เนี่ย Vinewood Club Garage จะเป็นที่จอดรถ ซึ่งมันสามารถจุได้ 100 คัน ยานพาหนะ 100 คัน เยอะมาก ๆ แต่ก็แน่นอนสำหรับคนที่สมัคร GTA Plus เท่านั้นนะ บน PC ยังไม่มีข้อมูล ต่อมาก็อีกแล้วสำหรับคนที่เล่นบน Next Gen Console อันนี้มันจะมีเป็นหน้าต่าง Interaction Menu แบบใหม่อะไรอย่างเงี้ย สามารถแบบย้ายรถ จากโรงจอดหนึ่งไปอีกโรงจอดหนึ่งได้ง่ายขึ้น อันนี้ก็ดีอยู่เหมือนกันเนาะ แต่จะมา PC ตอนไหนไม่มีข้อมูล ส่วนการเปลี่ยนแปลงต่อมาบรรทัดต่อมาอันนี้ก็จะเป็นบอกว่าทุกแพลตฟอร์มและอันนี้ก็จะรวมถึง PC ด้วย อย่างแรกก็คือเขาบอกว่าเป็น Interaction Menu แบบใหม่ หรือว่าปุ่ม M แบบใหม่ ผมไม่รู้นะว่ามันจะมาเป็นแบบไหน เพราะว่าแบบเก่านี่แบบที่เราใช้อยู่ปัจจุบันมันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเยอะนะ เฉพาะคนที่แบบอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกอะไรเงี้ยนะถึงจะเป็นปัญหา แต่ว่า เอ๊ะ แบบใหม่มันจะเป็นยังไงวะ เขาบอกว่า มันใช้งานได้ง่ายขึ้นอ่ะ มันค้นหาอะไรได้ง่ายขึ้น ก็ต้องรอดูว่า หน้าตามจะเป็นไงแล้วมันง่ายขึ้นจริงไหม ต่อมาการเปลี่ยนแปลงต่อมาก็คือเขาจะทำให้เลเวลใน LS Car Meet ของเราเนี่ย มันเขาเรียกว่าอะไร เพิ่มง่ายขึ้น ต่อมาอันนี้เท่าที่ผมอ่านก็คือในแบบบน PC กับใน PS4 อะไรอย่างเงี้ย จะสามารถซื้อรถของผู้เล่นคนอื่นที่มาจอดใน LS Car Meet ได้ ก็โอเคดีไม่รู้มีใครถามหาหรือเปล่า แต่ก็ไม่แย่นะ ออปชันนี้ ต่อมาก็คือ เราจะมีข้อมูลเพิ่มมากขึ้น สำหรับคนที่แบบใช้ Equip Boulevard Garage หรือว่าที่จอดรถ Equip Boulevard เนี่ย ก็ ไม่รู้ดิ ไม่ได้มีใครถามหานะ แต่ก็โอเค ดีอยู่เหมือนกันเวลาจะหารถอะไรอย่างงี้ก็ง่ายขึ้นนะ การเปลี่ยนแปลงต่อมาก็คือเขา จะเปลี่ยนการตั้งค่าสำหรับคนที่ใช้ voice chat ในเกมเนี่ยก็จะตั้งค่าเป็น off โดยปกติ ปกติมันจะเป็น on อะไรอย่างงี้แบบใครเผลอเปิดไมค์ทิ้งไว้ก็ด่าอะไรไปก็ได้ยินนะประมาณนี้ ก็โอเค ส่วนอันสุดท้ายอันนี้เขาก็บอกว่าจะมีของขวัญวันเกิดให้สำหรับตัวละครของเราในโหมดออนไลน์นะถ้าเกิดว่ามันแบบ ถึงวันที่เราสร้างตัวละครแล้ว ไม่ใช่วันเกิดของผู้เล่นนะ แต่เป็นแบบวันที่เราสร้างตัวละครนะ ผมก็ไม่รู้ว่าเขาบันทึกเอาไว้ด้วยเหรอ อันนี้ก็น่าจะมีบันทึกอยู่ใน stat อะไรอย่างนี้แต่ผมไม่เคยเข้าไปเห็นเลย ส่วนของขวัญวันเกิดมันจะเป็นอะไร จะเป็นรถฟรีเงินเป็น10ล้านเลยไหม ก็ไม่มีใครรู้ แต่เดาว่าน่าจะเป็นขนมกากๆอะไรเงี้ยตามฉบับของพี่ Rockstar เขาและสุดท้าย Rockstar เขาก็ทิ้งท้ายว่ายังมีอีกนะเว้ย ก็เหมือนกับว่า เอ้ย ยังไม่ต้องกลัวว่าเกมนี้มันจะหยุดอัปเดตหรืออะไร เขาก็บอกว่านอกจากที่ว่ามาแล้วเนี่ย นอกจากว่าจะมีไอ้ธุรกิจขโมยรถใหม่เนี่ย แล้วก็จะมียานพาหนะใหม่นะ แล้วก็ยังมีเหมือนกับบทแข่งรถใหม่ แล้วก็ ในอนาคตเนี่ยมันต้องมีอย่างอื่นเข้ามาในเกม GTA ออนไลน์แน่นอน แล้วก็ในช่วงเทศกาลในช่วงเดือนนี้นี่แหละ ก็รอติดตามดูจะมีดนตรีแบบใหม่ น่าจะเป็นพวกแบบในเพลงในวิทยุอะไรอย่างนี้ ไม่รู้ว่ายังมีใครเปิดฟังหรือเปล่า เพราะว่าผมเปิด YouTube ฟังเอานะเวลาเล่น แล้วก็จะมี Holiday Mode อันนี้น่าจะเป็นพวก Anniversary Mode ใหม่อะไรเงี้ย มันก็โอเคเนาะ แล้วก็ยังมีการอัปเดตเหมือนกับ Quality of Life อะไรอย่างงี้ก็แน่นอน แล้วก็ Creator Tools นี่ก็สำหรับคนที่ชอบสร้างแมปสร้างด่านอะไรอย่างงี้ก็ยังมีอัปเดตอยู่ แล้วก็ยังมีพวกเทศกาลต่างๆ อันนี้ก็แน่นอนไม่มีใครเซอร์ไพรส์หรอก ก็ให้เราติดตามกันอีกทีหนึ่ง แล้วก็แน่นอนนะ ผิดหวังนิดนึงตรงที่อัปเดตไมเคิลยังไม่มา ก็พอเดาได้แหละ เพราะว่าเขาต้องกักเอาไว้ก่อนจนกว่าเกม GTA ภาค 6 มันจะประกาศในเดือนนี้นี่แหละ ก็ยังไง รอดูอีกทีนึง ใครมีความคิดเห็นยังไงก็ลองมาคอมเมนต์นะ แต่ว่าอัปเดตนี้ฟังดูแล้วไม่แย่เท่าไหร่นะ รอข้อมูลเต็มมันออกมาอีกทีแล้วกัน เพราะว่าอันนี้มันแค่แบบว่าข้อมูลบางส่วน แต่แม่ผมโคตรดีใจเลย ในที่สุดธุรกิจส่งรถของผมก็มีภาคต่อสักทีนะ